ค่ะหลังจากพักฟังเพลงกันเพลินแล้วนะคะและรับประทานอาหารกลางวันกันแล้วนะคะ เราก็จะกลับมาฟัง อย่างที่เกริ่นว่าโบดิก้าคือใคร แต่ตอนนี้ขอขยายความ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่าคำว่าวีรสตรีหมายถึงอะไร วีรสตรีหมายถึงหญิงที่ได้รับการยกย่องว่ามีความกล้าหาญ ต่างจาก มันก็ไม่เชิงต่างค่ะแต่ขัตติยนารีอย่างที่บอกไป เมื่อวันก่อนขัตติยนารีหมายถึงหญิงที่สืบเชื้อสาย หญิงที่สืบเชื้อสายพระมหากษัตริย์หรือมีพระญาติ เป็นพระมหากษัตริย์มันก็จะต่างกันตรงนี้นะคะ วีรสตรีก็คือหญิงที่มีความกล้าหาญ นักประวัติศาสตร์แต่ละคนได้บรรยายลักษณะของโบดิก้าว่า ท่ามกลางแสงเจิดจ้าแห่งแสงยานุภาพของ จักรวรรดิโดโรมันยังมีสตรีคนเถื่อน ผู้หนึ่งที่กล้าหาญลุกขึ้นสู้กับ จักรวรรดิเพื่อ ปกป้องแผ่นดินเกิดของนางเธอผู้นั้นคือโบดิก้า วีรสตรีคนแรกในประวัติศาสตร์ของอังกฤษ เรื่องตำนานของสตรีคนเถื่อนอาจมีข้อมูลออกมาให้ทราบไม่มากแต่ นักประวัติศาสตร์รวบรวมข้อมูลออกมาได้จำนวนหนึ่งคือ ดิโอ คาส ซิอุส บรรยายว่าโบดิก้านั้นร่างสูงน่ากลัวมีผมหนาสีดำโทษค่ะ มีผมหนาสีน้ำตาลอ่อน ห้อยยาวลงมาถึงเอวสวมสร้อยทองขนาดใหญ่ พร้อมทั้งเสื้อรัดเอวหลากสี คาซิอุสกล่าวว่านางคือเจ้าหญิงนักรบตัวจริง คนต่อมานะคะที่เอ่ยถึงนางก็คืออลิซาเบธ มาโฮน ผู้เขียนหนังสือ นางสาวในประวัติศาสตร์ บรรยายวีรกรรมของวีรสตรี หญิงผู้นี้ว่าในพ.ศ. 43 ชาวโรมันได้บุกอังกฤษเต็มตัวตรงกับยุคของจักรวรรดิ คอดิอุสในตอนนั้นอังกฤษแบ่งออกเป็นอาณาจักรเล็กและใหญ่อยู่รวมกัน เมื่อโรมันเข้ามาชาวอังกฤษจำนวนมากยินดีต้อนรับพวกเขาโดยไม่คิดว่าในระยะยาวจะมีผลอย่างไร ต่อมา คริสต์ศักราช 60 กษัตริย์แห่งเผ่าไอซินีนามว่า พาซิทากุส สิ้นพระชนม์ อาณาจักรของพระองค์อยู่ในสภาพต้องแบ่งกันระหว่างจักรวรรดิโรมันกับพระราชธิดาสองพระองค์โดยมีมเหสีม่ายคือโบดิก้า เป็นผู้สำเร็จราชการแต่ด้วยพระองค์สิ้นพระชนม์โดยไม่มีผู้สืบทอดชาย โรมันจึงเห็นว่าสันติภาพกับโรมันที่พระองค์เคยทำไว้ เป็นโมฆะ เนื่องจากภายใต้กฎหมายโรมันการสืบทอดต้องผ่านทางผู้ชายเท่านั้น ดังนั้นการมีผู้หญิงปกครอง ถือว่าชาวไอซินี เป็นพวกป่าเถื่อน แม้ว่าผู้หญิงในเซลติก บริเตจะสามารถปกครองแผ่นดินได้ แต่งงานกับคนอื่นที่ชอบ และ ครอบครองสมบัติได้ต่างจากพวกโรมันที่ถูกควบคุมเข้มงวด พักฟังเพลงสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาติดตามว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ โบดิก้า ลุกขึ้นมาสู้ และแต่ละสมรภูมิที่โบดิก้าไปทำศึกชนะได้อย่างไร ค่ะ พักฟังเพลงสักครู่ค่ะ